สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องของ WarriorSEO นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือนะครับในการเช็ค website audit ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ เวลาการทำ SEO เราจะมีแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ คือส่วนของเว็บไซต์ Content แล้วก็ Link Building นะครับแล้วก็มีอีก สอง ส่วนเสริมเข้ามานะครับก็คือ User Experience แล้วก็ Social Signal แต่งานส่วนใหญ่เนี่ยเราจะโฟกัสที่ส่วนของเว็บไซต์แล้วก็ Content แล้วก็ Link Building นะครับซึ่งวันนี้นะครับนักรบจะพูดถึงเรื่องเครื่องมือนะครับที่นักรบใช้นะครับในการเช็ค website site audit นะครับปกติเนี่ยถ้าเราเช็คแบบ manual เนี่ยมันจะมีจุดที่เช็คเยอะมาก อาจจะเป็นจุดเป็น ร้อย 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 จุดเลยนะครับเยอะมากนะครับซึ่งบางทีถ้าเราเช็คเองเนี่ยบางทีก็หลงลืมไปหรือว่าเรามีทีมงานเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ training เขาได้ง่ายขึ้นถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีนะครับแล้ววันนี้นักรบแนะนำนะครับเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่นักรบใช้มาหลายปีแล้วแล้วก็นักรบก็เลยขอเป็น educational partnership ไปเลย เพื่อให้ผู้เรียนของเราสามารถที่จะทดลองใช้นะครับมันได้ สามสิบ วันมากกว่าปกติ สิบสี่ วันนะครับโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตการ์ดเลยนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆตัวนี้มันเช็คนะครับ website audit ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จุดในส่วนของ error warning และ notice นะครับมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม ในส่วนของการเช็คเนี่ยนะครับมันอย่างเช่น ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ของนักรบเองนะครับก็คือขั้นตอนเลยก็คือว่าเราเอาเว็บไซต์ของเราเนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไป แล้วก็มันจะทำการสแกน ซึ่งมันจะสแกนช้าเร็วก็อยู่ที่จำนวนหน้าของเว็บไซต์ของเรา ถ้าหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีเยอะนะครับมันจะใช้เวลา ห้า นาที สิบ นาทีนะครับถ้าเยอะกว่านั้นก็อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงเลยแล้วแต่จำนวนหน้า อย่างเช่นเว็บไซต์นักรบอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก สิบ นาทีนะครับมันมีประมาณสัก สองถึงสามร้อย หน้าเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหน้าเยอะเป็นหมื่นหน้าคุณอาจจะรอครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับขั้นตอนของมันเนี่ยมีการเช็คแล้วก็เราสามารถที่เลือกที่จะเลือกได้นะครับว่าว่าเป็นรายวันรายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไปเป็น schedule ออกมา แล้วมีการเปรียบเทียบระหว่างการสแกนครั้งนี้กับครั้งที่แล้วนะครับว่ามีประเด็นที่ต้องแก้ไขอะไรบ้างนะครับแล้วก็เอาไว้ปรับปรุงอะไรได้นะครับผมแบบนี้เป็นต้นครับคราวนี้เราไปดูหน้าตาของโปรแกรมมันเลยดีกว่า หน้าตาของโปรแกรมเนี่ยพวกนี้มันจะมีreport อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลเนี่ยจำเป็นที่เราควรรู้มีอะไรบ้าง เช่น Health Score เนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่เอ่อศูนย์ถึงร้อยนะครับ ถ้าเราได้ทำคะแนนได้เยอะๆนะครับ มันก็จะมีผลที่ดี โดยถ้าเราจะเพิ่มคะแนนตัว Health Score เนี่ยเราก็แนะนำที่ เก้าสิบ นะครับ ถ้าโปรแกรมก็แนะนำที่ เก้าสิบ เลย โดยที่เราจะเพิ่มคะแนนได้เราต้องดู issue ตรงนี้ครับต่างๆนี้ว่ามันมี issue error ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับการสแกนครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบแปด จุดนะครับ แล้วก็ warning สามร้อยสี่ จุดเนี่ย ถ้าเราปรับปรุงพวกคะแนนนี้ให้มันดีขึ้นได้ ลดลงได้ แก้ error warning ได้เนี่ย คะแนนของ health score ของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะดู issue อะไรต่างๆเนี่ยแค่กด view all issue อย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ มันจะเด้งมาหน้าข้อมูลหน้านี้ ซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลตัวนี้ในบรรทัดที่ สอง นั่นเองนะครับมันก็ดึงข้อมูลมานั่นแหละนะครับอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมดึงข้อมูลมานั่นเอง ในส่วนของ issue report นะครับ เข้ามาดูได้ คราวนี้เราก็เลือกได้ว่าเราจะดูเฉพาะ error อย่างเดียวก็ได้นะนะครับ เอาอย่างอื่นลงไปนะครับ เราจะได้จัด priority ของเราได้ว่า error เนี่ยเป็นตัวสีแดง มันเป็นตัวที่แนะนำให้แก้ไขก่อนนะครับ เช่นนักรบเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยบางทีเนี่ยเรางงไม่รู้จะแก้ไขยังไง หรือไม่มีความรู้นะครับ เรากดที่ตัว i พวกนี้มันจะอธิบายเพิ่มเติมว่า มันจะต้องแก้ไขอะไร แล้วก็ issue ต่างๆ พวกนี้นะครับ มันจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าปัญหาของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ ถ้าคุณอยากจะแก้ไขเนี่ยต้องแก้ไขเป็นอย่างไร เช่น ปัญหาของ สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คืออาจจะเป็น สี่ศูนย์สี่ page page not found มองหาไม่เจอนะครับ เราจะแก้ไขด้วย redirect หรือจะทำให้หน้านี้มันเกิดขึ้นมาใส่ข้อมูลเข้าไปหรือเผยแพร่ให้มันถูกต้องนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีกระทบทั้งหมด สิบสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หน้าเลยนะครับ สิบเอ็ด หน้าเลยที่เป็น สี่ศูนย์สี่ เห็นไหมว่ามันมีข้อมูลอยู่ สิบเอ็ด หน้าแบบนี้ เช็คให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ ซึ่งข้อมูลดีมากนะครับ หรือเราจะดู issue อื่นๆได้นะครับ มันจะมีคำอธิบายเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้แบบในทีมสามารถ learning ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อความรู้ได้ สมมุติเรามีรับทีมมาไหน รับ junior มา หรือว่าเราจะส่งต่อให้ทีมงานเราสามารถที่จะเรียนรู้นี้นะครับ แล้วก็ปรับประยุกต์ใช้เอาไปใช้แก้ไขงานได้เลยนะครับ มันเจ๋งมากตรงที่ว่าแบบมันบอกว่าให้เราทำอะไร แล้วมันสอนเราด้วยว่าต้องทำตรงไหนยังไงเพื่ออะไรนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราแก้ issue หมดแล้วเนี่ย เราทำการ rescan อีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ rescan อีกรอบหนึ่ง มันเพื่อจะได้คะแนนมันเยอะขึ้นนะครับ ให้ตรงนี้ตรงช่องนี้อ่า rescan ให้คะแนนมันเยอะขึ้นนะครับ เราก็กลับไปดูตรง overview นะครับ ตัวตัวตรงคะแนนตรงนี้จะต้องสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นตัวอย่างในการใช้เครื่องมือนะครับ ที่ช่วยสแกนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จุด เราสามารถที่จะไปดู issue ต่างๆ ที่ setting นะครับ ว่ามันสแกนตรงไหนบ้างตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถเปิดปิดในบางส่วนได้อย่างนี้คือดีมากนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่ชอบ หรือว่าเราไม่อยากสแกนอีกครั้ง เราก็แค่ปิดมันไปนะครับ การตั้งค่าอื่นอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะสแกนเฉพาะบางหน้านะครับ บาง ยู อาร์ แอล exclude include เอาหน้าไหนไม่เอาหน้าไหนอะไรเงี้ยเป็นต้นอยู่ในนี้มีค่อนข้างลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วก็โปรแกรมมันให้ฟังก์ชันในการสแกนหน้าเยอะนะครับ เป็นพันๆหมื่นๆหน้าแล้วแต่แพ็กเกจเลยนะครับ เหลือเฟือ เอาง่ายๆว่าเหลือเฟือเลยนะครับ เราอยากจะดาวน์โหลดในส่วนที่เป็นแบบ Popular นะครับ หรือว่าตัวที่มันมีปัญหาบ่อยๆเนี่ยไปแก้ข้างนอก ไปแก้ไขข้างนอกส่งต่อให้คนอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโดเมนหมดอายุ Page Index ใน Google Backlink ดูข้อมูลอะไรต่างๆ ได้ได้หมดเลยนะครับ แต่การทำตัว website audit อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ได้ส่งผลกับ SEO ทั้งหมดนะครับ เราต้องทำให้ครบนะครับ website audit content นะครับ Link Building สามก้อนนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็วัดผลที่ User Experience นะครับ ถ้ามีช่องทางโซเชียลในการโปรโมทคอนเทนต์ได้ก็ได้ Social Signal เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเร่งยิ่งเร่งการทำ SEO ให้เข้มข้นมากขึ้นและได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับมันยังมีเรื่องของการวัดผล การติดตามการปรับปรุงอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะส่วนของคอนเทนต์ที่ต้องทำแล้วก็วัดผลนะครับ ในส่วนของ website audit มันมีการทำแล้วก็วัดผลมีการ recheck ในโปรแกรมอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ สะดวกเลยเรื่อง Link Building ก็มีการเช็คต่างๆอะไรมากมายนะครับในโปรแกรมอยู่แล้วด้วยนะครับ น่าจะเพียงพอความรู้ระดับหนึ่งนะครับในการแนะนำเครื่องมือนะครับในการใช้งานของนักรบเองนะครับ แล้วก็น่าจะลองเอาไปใช้ดูนะครับว่ามันดีจริงๆนะครับสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการทดลองลิงก์สามใช้งานโปรแกรมนี้ สามสิบ วันนะครับ น่าจะอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ